ถึงเวลา ต้องเล่าเรื่องให้เจ้าฟัง เรื่องราวของลูกสิงโตที่ไม่ได้โตไปกว่าเจ้า
ขอถามก่อนเราไม่ได้อยู่ในเรื่องนี้ใช่ไหม
มีต้องหลายเรื่องที่มีเราอยู่ทำไมไม่เล่าล่ะ นานมาแล้วก่อนพวกเขาจะเป็นตำนาน มูฟาซ่าและเจ้าชาย ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อสกา ได้เป็นพี่น้องกัน
หวัดดี ชื่ออะไรเหรอ มูฟาซ่า บอกแล้วไงว่าให้รอก่อน เราทิ้งเขาไว้แบบนั้นไม่ได้นะคะ กฎต้องเป็นกฎหักอะ เจ้าป่าไม่ยอมรับพวกเร่ร่อนหรอกไม่ได้เร่ร่อนหรอก ก็แค่ หลงทาง
ผลงานจากดิสนีย์ เราไม่ยุ่งกับพวกนอกฝูง TAKA เป็นว่าที่เจ้าป่าเราต้องปกป้องสายเลือดเราไว้
แต่ลูกช่วยชีวิตเขาเอาไว้ <laughs> ฉันมีความลับจะบอกมูฟาซ่า ฉันอยากมีพี่ชายมาตลอด
จากผู้ชนะรางวัลออสการ์แบร์รี่เจนกินส์บางครั้งฉันได้กลิ่น แค่เบาบางในสายลม กลิ่นที่เหมือนบ้าน แล้วก็หายไป
เจ้าและทาก้าอยู่ด้วยกันนั่นแหละคือบ้าน ไปได้แล้วทั้งคู่ หาที่อยู่ของเจ้าในวิถีแห่งชีวิต
<laughs> วิธีขัดสะบั้นแล้ว จะต้องมีเจ้าป่าแค่หนึ่งเดียว
มูฟาซ่าหนี
ธันวาคมนี้ พวกเราต้องสู้ด้วยกัน เตรียมพบกับความมหากาพย์ ถ้าเราสู้ก็ตาย
เขาบอกเลยนะไม่เคยคิดเลยว่าต้องมาเจองี้
เรื่องราวลูกสิงโตกำพร้าฉันจะปกป้องนายเองน้องชาย ที่ขึ้นเป็นเจ้าป่า มูฟาซ่า
ความคิดไม่เข้าท่าเลย <laughs> เรารอดสำเร็จเพราะฉันนะเนี่ย
อีกทีสิ มูฟาซ่าเดอะไลออนคิง สิบเก้าธันวาคมนี้ในโรงภาพยนตร์